กล้องยังรู้เรื่องเลยนะอายเพื่อนนะอายเพื่อนนะ
เป๊ะเออ
ซีโร่เหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
เป็นยังไงบ้างคะคู่นี้วันนี้มาถึงบวงสรวงแล้ว
อืม
บรรยากาศที่ไม่คาดฝัน
ใกล้แล้วใกล้ที่จะได้ดูเต็มที่
ไม่คือตอนแรกนะเราไม่คิดว่าจะมีซีซั่น2แล้วอยู่ดีพี่ชอตอ่ะก็เดินมาหาเด็กๆบอกว่าพี่จะทำนะแล้วก็
สุด
เริ่มถ่ายเลย
ๆ
ยังไงบูเป็นยังไงบ้างการกลับมาครั้งนี้
คือเป็นการกลับมาที่เหมือนได้ย้อน ประสบการณ์ตอนซีซั่นหนึ่งแล้วก็กลับมาเจอกับพี่ปีเตอร์แล้วก็นักแสดงทุกคนก็รู้สึก ดีแล้วก็รอบนี้แบบชิลขึ้นในการทำงานเพราะว่าเหมือนแบบเราเคยเจอมาแล้วรอบหนึ่งแต่ก็มีสิ่งที่ท้าทายก็เป็นเรื่องบทที่เข้มข้นขึ้นครับแล้วก็
อืม
สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นมากเพิ่มเติมเข้ามาในซีซั่นนี้
ครับ
เรียกได้ว่าตลอดตั้งแต่แบบเปิดมาซีซั่นแรกจนถึงวันนี้เกือบ2 ปีเรียกว่า poohpavel ทำงานแบบไม่พักเลยเนาะ
ก็ค่อนข้างทรงงานหนัก
ก็สู้ชีวิตอยู่
เป็นยังไงบ้างแบบตั้งแต่วันแรกมาจนถึงตอนนี้มันทำให้เรามาถึงซีซั่น2แล้วแฟนๆแบบ support และยิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆกว่าเดิม
ก็เหมือนเป็นการ support ที่เขา support เรามาตั้งแต่แบบจุดเริ่มต้นมันแล้วแบบ support มาตลอดเราก็อยากจะทำ Pit Babe 2อันนี้ให้ตอบแทนพวกเขาอย่างเต็มที่แล้วก็หวังว่าพวกเขาจะมีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับซีซั่น2นี้
ผมก็รู้สึกว่า มันเปลี่ยนชีวิตของเด็ก Pit Babe ไปค่อนข้างมากเลยนะแต่ละคนก็แบบได้ไปทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้รับโอกาสใหม่ๆแล้วเราก็กลับมากับซีซั่น2แล้วก็ปีนี้ยังมีอีกหลายเรื่องเลยปีหน้าก็
ใช่ ต้องรอดูเออ
เรียกได้ว่ามันแบบตารางมันยาวแล้วเนาะ
ยาวอยู่
แล้วพอมาพูดมาถึงการกลับมาของชาลีกับเบฟ พาเวลเคยให้สัมภาษณ์แล้วว่าแบบความรักมันก็จะเข้มข้นเหมือนเดิมทางเราเป็นยังไงมันรอบนี้เหมือนมันจะมี conflict เข้ามาด้วยยังไงน้องชาลี
ใช่คือแบบซีซั่นหนึ่งนี่คือเป็นแบบลุงหมาชาลีตามจีบพี่เบฟ
อ่า
รอบนี้จีบติดแล้วแล้วเราก็ใช้ชีวิตคู่กันไปหลังจากจบซีซั่นหนึ่งเนี่ยคือแบบเป็นช่วงเวลาผ่านเวลา
ครับ
แล้วเปิดมาเราก็แบบต้องสว่านวิดวิวกันอยู่แล้วแต่ว่า มันก็อาจจะมี บางอย่างสิ่งบางอย่างที่เข้ามาทำให้เกิดปัญหาในชีวิตคู่ในความสัมพันธ์แล้วก็มีตัวแปรต่างๆเข้ามา
เรียกได้ว่าคุณเป็นคนสวยขาดเหรอคะพาเวล
บอกเลยนะครับซีซั่นนี้ไม่เอาค่าตัวเพราะว่าคุ้มแล้ว ใช้การงานให้คุ้มนะฮะซีซั่นนี้
<laughs> เออ
เฮ้ย
แล้วก็ ซีซั่นนี้พี่เบฟก็กลายเป็นน้องเบฟนะครับ ตามง้อผัวแล้วก็โลสำเภาทั้งวันนะฮะแค่นั้นเอง
โอ้โห
อันนี้เอาไปตัดเอานะว่าใช้ได้หรือไม่ได้
โอ้
วิแรงสุดแล้วอ่ะแรงแรงปะขอโทษขอโทษลงไปลงไป
โห
ยังไงสิพี่เบบคือข้างรักเหรอข้างรักเหรอ
ครั้งรักก็เอาจริงๆซีซั่นหนึ่งเราได้เห็นแล้วพี่เบฟเขาไม่เคยมีความรัก แล้วพอได้ความรักจากน้องชาลีใน ท้ายเรื่องเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วก็อยู่ด้วยความรักที่สวยงาม แล้วพอเปิดซีซั่นสองเนี่ยก็เปิดมาแบบสวยงามเลย แล้วก็ มีเหตุไม่คาดฝันก็คือโทนี่เนี่ยได้กลับมา แล้วก็จะมาเป็นต้นเหตุของซีซั่นสองที่ทำให้ลูกเราแบบว้าวุ่นเลย
เออแต่เรียกได้ว่าแบบมันไม่ใช่แค่คุณโทนี่กลับมา มันก็มีตัวละครอื่นๆที่จะเข้ามาแบบ
อ่า
น้องวิลลี่น้องวิลลี่
ทลายความสัมพันธ์ของ
ใช่วิลลี่
เขาเข้ามาแบบจีบผมสุดๆ ด้วยเราที่เคยเป็นตัวแม่เค้กกล้าม เราก็แบบ
เค้กกล้าม
มึงเล่นใช่ไหมเดี๋ยวกูเสิร์ฟให้อย่างงี้เป็น
เออ
feel นี้
แล้วเราทำยังไงหมาเด็กหมาเด็กจะจัดการอะไรจะกลายร่างเป็นหมาป่าหรือเปล่า
เราก็ซัดหมดบอกเลยเจอแน่วิลลี่นี่
เรา
โชว์โชว์โชว์
อืมอืม
เออเออ
เราสู้ใครเขาได้เหรอตัวเราเท่านี้
อืม อ้าวโหจะไปรอดูในซีรีส์นี
อ่า
่
มันจะกลายร่างยังไงมันจะกลายเป็นแบบ wolf เลยเหรอ werewolf เลยเหรอ
ผมมีพลังอยู่แล้วนี
อ่า
่
รอบนี้พลังมันจะเพิ่มเติม
พลังนี่คือในซีซั่นนี้คือแบบเจาะลึกทุกตัวละครคือแบบ ตัวละครไหนที่มีพลังเนี่ยคือเราจะขยายให้มันเห็นได้ชัดขึ้นแล้วก็
อ่า
เป็นเหมือนไซไฟแฟนตาซีมากขึ้นครับในซีซั่นนี้ ก็น่าติดตามสุดๆสนุกมากๆแน่นอน
อ่ะถามหน่อยเราถ่ายไปแล้วก็เยอะแล้วเนอะเรารู้สึกไหมแบบเฮ้ยถ้าพี่เบบหรือว่าน้องชาลีมีพลังอันนี้เพิ่มอีกสักนิดนึงก็ดีอะไรอย่างเงี้ยคุณอยากให้พี่ชาลีถ้าสมมติว่าแบบว่าอยากให้น้องชาลีกับพี่เบบมีพลังอะไรเพิ่ม
อ่า
พอเราถ่ายไปเรารู้สึกแบบโหถ้าเรามีพลังนี้เพิ่มเราชนะแน่ซีนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม พลังอะไรเพิ่มเหรออืม พลังพลังพลัง
พลังอะไร
คุณจะพลังอะไร
ผมขอพูดว่าผมแค่อยากมีพลังเหมือนเดิมแค่นั้นแหละ เพราะว่าพี่เบฟไร้พลังเหลือเกิน
อ้าว งั้นนะพี่งั้นนะพี่อยากได้พลังคืนผมต้องตายนะนี่
ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
อ้าวอ้าวโอ้
เอาว่า
<laughs> หักปะหักปะหักปะ
โหแรงเกิน โอ้โหในซีรีส์นี่ซึ้งเลยนะ
เอาแล้วมันจะอยากได้พลังคืนอะไรน้องชาลีล่ะอยากมีพลังอะไรเพิ่มเราเล่นไปจุ๊บแจงชาวบ้านเขาไปทั่วไปหมด
อืม พลังอะไรเพิ่มพลังอะไรเพิ่มเหรอก็ ขอเป็น พลังเพิ่มเวลาแล้วกัน
เพิ่มเวลา
แบบต่อเวลาเพิ่มได้ไหมต่อเวลาเพิ่มเพราะว่าเขาเนี่ยแบบ
อ่า จะได้มีเวลาให้เมียแค่นั้นแหละ
น้องเมฟเขาแบบเรียกร้องไม่มีเวลาให้
โอ้ยน้องเป๊ปเหรอตอนนี้เรียกน้อง
น้องเบฟ
เออเป็นแบบ baby girl
ยังบอกเลยโอ้ยมันก็ไม่มี big girl นะ <laughs> ในนั้น
ตัวแม่เลยอะ
ก็นั่นแหละเราเป็นเค้กกล้ามตัวแม่ที่แบบว่า เขมือบ หมาเด็กแค่นั้น
<laughs>
ไม่เขาบอกว่ารอบนี้เขาเป็นหมาป่าแล้วน
เออ
เราสู้ไหวเหรอ อ่าถามดีกว่า
ลงได้ลงได้
ถามเลยเนี่ยซีนซีอ่ะแบบเป็นยังไง
ฉ่ำๆบ้านเว็บโอ้โห ไม่ได้หยุดอ่ะ3 วันอ่ะ
ฮะอะไร
หมายถึงว่าเข้าซีนไม่หยุดมีทุกซีนเออขนาดไม่ใช่บ้านผมเป็นบ้านเว็บอ่ะ
อ๋อ
ไปก็เราหอบเสื้อผ้าไปอยู่กับเขานะ
เออก็หนูอยู่ที่นั่น
มันจะมีบ้านเธอได้ยัง
เป็น
เอ
ไง
ผัวเมียกันมันก็ต้องอยู่นั่นแหละ
อ
เออ
ก็ เป็นการหวนคืนสู่
ยังไง
location ที่เป็นตำนานแสงสีต่างๆของทุกคนแล้วกัน
เฮ้ยผม spoil ได้บางอย่างนะ
รอบนี้เราจะมีสีอะไรมากำหนดในนี้เปล่า
เออ
เขามีการล้อซีนของซีซั่นแรกเยอะมาก
เออ
เพราะฉะนั้นรอดูได้เลย
อืม ใครที่อยากเห็นแสงสีอะไรหรือสีที่คุ้นๆตาก็อาจจะได้เห็นในซีซั่นนี้
สีใหม่
และ เรียกได้ว่าสถานที่ใหม่ๆ
ๆอ่า
มุมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในบ้าน
อ่า
อ่าอ่ะเราซีนแบบว่าในล็อกโก้วอเตอร์แข่งรถเนี้ยเพราะว่าน้อง
อืม
ชาลีเขามีพลังเพิ่มพี่เบบจะต้องไปช่วยจัดการพลังเขาหรือเปล่า
เออทำสมาธิ
ก็มีอยู่แล้วเราเป็นชีเสิร์ฟ เราก็แบบ
เออ
เออ ซีซั่นนี้ผมว่านะความเข้มข้นมันเข้มข้นมากแต่ผมยังงงว่าเขาอ่ะยังใส่ได้มาขนาดนี้
เอ็นเออมันเข้ามาได้ยังไงในหลายซีนขนาดนี้
คือแบบแน่นเลยอะจุกๆเลยอ่ะ
เอออ่ะเราถามดีกว่าพอแบบมันทำงานด้วยกันมาตลอดอ่ะจนมาถึงตอนเนี้ยพอแบบซีน NC อ่ะมันทำให้เราแบบ คลิกกันมากขึ้นไหมหรือว่าแบบแทบจะไม่ต้องแบบ ซ้อมอะไรมากเลยก็คือแบบเข้าปุ๊บก็ได้เลยเลย
อืม เหมือนมันแบบมองตารู้ใจมากขึ้น
เออ
มันจะ sync ไปในทาง inner แล้วก็ร่างกายแล้วกัน
อืม
เออ
กล้ามากขึ้น แล้วก็
ใครใครกล้าเราหรือเขา
ผม เพราะว่าซีซั่นนี้เราเหลือแค่ถุงเท้าอันเดียว
โอ
อ๋อ้
ย
ฮะ
โอ้ยพี่เหงื่อแตกแล้วเนี่ยเออยังไงนี้ชาลี
ก็บอกเลยว่าซีซั่นนี้เนี่ย เด็ดเด็ดดวง พีคยิ่งกว่าซีซั่นหนึ่งแน่นอน ช่ำซีซั่นเนี้ย
อ่ะทำงานกันมา2 ปีอย่างเงี้ยมันมีอะไรที่แบบประทับใจกันไหมมาจนถึงเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวมันก็จะแบบไปต่อที่
ไปต่อยโอ้ย
สิงสาราตายอีก
อืม
แล้วก็ปีหน้าอีก
เออ
ประทับใจเหรอก็เป็นเอาจริงการทำงานกับพี่พาเวลก็คือแบบ สบายใจแล้วกันสบายใจแบบ ทำงานด้วยกันได้แบบ เรียกว่าอะไรคือแบบแทบจะไม่ต้องแบบคุยแบบ sync กันแบบเตรียมอะไรอะไรแบบนี้เลยอะ
เหมือนเหมือนเราแบบอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็แบบมันคลิกกัน
สคริปต์เอาจริงสคริปต์บางทีเนี่ยคือเราแบบ
ไม่แบบไม่ต้องคิดอ่ะมันมาเองมันเหมือนมัน
อืม
sync กันเองแล้วก็แต่ละ moment ต่างๆที่เราไปทำงานด้วยกันการแบบทำการบ้านอะไรบางอย่างเราก็เหมือนแบบ มา sync กันแบบหน้าข้างหน้าได้เลยอ่ะมันแบบราบรื่นมาก
อื เหมือนเรารู้สึกว่าโชคดีไหมที่ได้มาเจอกันแล้วกันแล้วแบบจนมันแบบ
แน่นอนดีใจจังที่ฉันได้เจอเธอ
โชคดีครับดี เจอเธอแน่นอนเพราะว่าเราอยู่กันมาตั้งแบบ2 ปีแล้ว ก็
แล้วก็อีกสองเรื่องมันก็ยังอีกนาน
ก็คงต้องอยู่ต่อไปละจ้า
พี่ก็จะเดี๋ยวพี่ก็จะ30พี่ก็จะเริ่ม เคกล้ามแก่แล้วนะตอนเนี้ย
ไม่แต่ว่าเวลาไปออกงานเดี่ยวพวกก็ตามพวก
<laughs>
ที่ดารา
มีนานา
ไม่แต่เวลาเราไปออกงานเนี่ย
รบกวนตัดให้สนุกนะ
เวลาเราไปออกงานแยกเราก็ตามให้กำลังใจกันไง
เออโอ้โหก็มีงานมามาตามถึงจุฬาเลยอ่ะอืม
ปีนเสานะตำนานปีนเสามา
เออ
โหนเสาโชว์ชาวบ้าน
เป็นไงปีนเสาตะโกนเรียก
<laughs>
แล้วพี่แบงค์หันมาพาเวลลงมา
ฉันรู้อยู่ในสถานการณ์ฉันกลัวเขาจะตกลงมา ยังไงซิยังไงซิเป็นยังไงมันโทรตามแล้วมันได้ดั่งใจเลยเหรอ
จริงก็คือโทรไปแล้วเขาบอกโอเคโอเคก็โอเค come on
ก็ไปเลยไอ้ที่จริงอะผมไม่ค่อย ส่วนตัวผมเป็นคนที่แบบ ถ้าแบบ ว่างแบบไม่ได้ทำงานอะก็จะไม่ชอบคนเยอะมากก็ไม่ค่อยไปไหน แต่เราก็แบบเขาก็มีงานเปิดตัวที่จุฬาทั้งทีเราก็ต้องไป support
อืม
เออเป็นยังไงพอตอนที่แบบว่าช็อตที่คนอื่นเขาบอกว่าโอ้โหปีน เรียกว่าเพื่อนบนเวที
คือผมเห็น
ช่วยเรียกคุณนะ
ความพยายามแบบปีนแล้วก็แบบโบกมือตะโกนเรียกอะโห ก็คือสุดๆแบบเรียกได้ว่าเด่นออกมาจากแบบแฟนๆที่ตรงนั้นเลยเออ
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับที่มาจากด้อม
ที่ให้ยืมเก้าอี้
ดูมันดีนะครับยังไงก็ขอบคุณด้วยสำหรับเก้าอี้ตัวนั้นนะจ๊ะ
ที่ให้ยืมเก้าอี้
ผมยังจำได้ขึ้นใจเลยนะจ๊ะขอบคุณจริงๆ
เออคุณก็เห็นลีลาการปีนของเขานะคือแบบโหนมือเดียวแล้วก็โอ้โหอย่างงี้
สุด
เออเรามีคิดไหมว่าแบบเขาออกงานเดี่ยวเราจะมีโอกาสแบบไป ให้กำลังใจเขาแบบนี้บ้าง
ได้ได้อยู่แล้ว แต่ว่าแบบ ผมพี่มาปีนเสาขนาดนั้นผมต้องทำอะไรเนี่ย
ๆหนูก็ปีนเสากลับ
ผมต้อง ห้อยโหนลงมาไหมเนี่ย
อ้าวคุณจะลองไหมล่ะแบบสมมติว่าเขาไม่ออกงานเดี่ยวคุณอาจจะลองไปเป็นแบบฝึกไปแทนที่ AR ดูอะไรอย่างเงี้ย
โอ้คอยซับ
เออ
คอยซับ
พี่ AR อย่าดีกว่า
เออ
คิ้วคิ้วอย่าพูด
เอ๊ะเลย
ดีไหมดีไหมคุณจะลองไปเป็น AR ให้เขาดูบ้าง
ได้สิเพราะว่าก็ตามติดไปได้อยู่แล้ว
อ่า
เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้เชนเด็กเยอะเนอะเผื่อ
อืม
AR ไม่พอนะครูจะผันตัว
อะไรนะเดี๋ยวนี้เชนอะไรนะ
เด็กๆเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวมีมาอีก
นะ คุณจะผันตัวเป็น AR คุณพาเวลไหม
ได้แบบเราแบบไปคอยดูแลพี่เบบเขาอยู่แล้ว
เออ แล้วงั้นถ้าคุณไปเป็น AR เขาจะต้องจ้างคุณด้วยเงินหรือจ้างด้วยอะไร
จ้างด้วยหัวใจ
พี่รู้ว่าต้องซื้ออะไรให้หนู
<laughs>
เออ ยังไงสิ เขาจ้างด้วยหัวใจอย่างเดียวเลยเหรอ แค่นั้นหรอ
เอาแบบ เอาแบบที่พี่เขาพูดก็ดี
ไม่ได้ คำถามต่อไปอะไรเนี่ย
<laughs> ข้ามข้ามข้าม
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะมีแบบว่า EP first EP ที่
EP แรก
ครับผม
ก็อยากฝากทุกคนนะอีก2วันจะขายบัตรบอกเลยว่าอยากให้มาจริงเพราะว่า
โอ้โห มันแบบ EP 1ของซีซั่น1เป็นยังไงรอบนี้
ยิ่งกว่า
จุใจเต็มที่
ตอนเล่นยังงงว่า แม่เขา ก็ เปิดใจ
<laughs> เต็มตาเต็มจอโรงหนังแน่นอนสยามภาวลัย
เต็มจอ ก่อนเข้าซีนนี่คือทาเนียนกิบ
สยามภาวลัยรู้เรื่อง
ลงผิวเป็นนางฟ้าอ่าวไทยเลย
ถามว่าพี่ช่างแต่งหน้าเขาบดลงเยอะใช่ไหม
<laughs> นางม้าอ่าวไทยสุด
เราซื้อเองเลย
เรียกได้ว่าเนียนกิฟ
ๆเออ
เกียร์สีมาเนียนกิฟ
กริบกริบ
<laughs> เออ
เด้งดึง
โอ้โห
เราฝากช่องทางการจำหน่ายบัตรเร็ว
ก็ ไททิคเก็ตเมเจอร์ครับอีก2วันก็จะขายแล้วก็ไปดูพร้อมกันวันที่2พฤษภานี้ที่สยามภาวลัยนะครับ แล้วก็ฝาก ซีรีส์ของพวกเราด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้ไป First Premiere นะแต่ว่าก็อยากให้ไปด้วยกันก็ดูได้ครับทางช่องวัน31นี้ครับ ดูได้ทางช่องวัน31ทุก
เสียงอันนั้นใช่ไหมเสียง เอาใหม่เอาใหม่
ดูได้ทุก Pit Babe The Series 2นะครับดูได้ทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน31แล้วก็เวอร์ชัน uncut ทางiQIYI ครับ
And for international fan, you can watch on 2nd of May นะครับ and it's gonna be very wild on the uncut, so go see on iQIYI or www.iq.com นะครับ Thank you.
ครับผมขอบคุณครับ
Bye bye.
บ๊ายบาย
สำนักเนี้ยแกงฉันเยอะนะ
พูดเอง ระบุเลยสำนักไหนสีอะไร
สีส้ม
ใส่เสื้ออะไรล่ะ I love change นะ I love change 2561นะ ไม่ต้องห่วง ไม่ตัดอะไรเลย ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องพูด
ตูดพาเวลแน่นอนงานเนี้ย ไม่ต้องห่วงไม่ตัดอะไรเลย ลงแบบนี้เลย
แบบเต็ม
ถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อย
uncut ปะเนี่ย
โอ้ฉัน uncut ได้ที่ตาไหล ตาไหลพี่ได้หนูขอ แล้วจะให้มันถ่ายรูปไปก่อน สงสารภู เกลี่ยสีให้มันเนียนๆด้วยนะเหมือนนางฟ้าอ่าวไทย ลง glitter ให้พาเวลด้วยนะ